สวัสดีครับ อันนี้จะรีวิวตัวไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ อันนี้เปิดไฟใหญ่ปกติ อันนี้เปิดไฟตัดหมอกครับ ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้ปิดไฟใหญ่เปิดไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ จะให้ดูเส้นคัตออฟด้านข้างนะครับ เราดูที่แนวรั้วประตูด้านขวานะครับ อันนี้คือปิดไฟใหญ่ ปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟใหญ่อย่างเดียวนะครับ จะเห็นแนวเส้นของ อันนี้คือไฟหน้ารถปกตินะครับ ว่าแนวเส้นอยู่ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ เห็นแนวไฟตัดไฟตัดหมอกนะครับ แนวเส้นคัตออฟนี่จะคมมากเลย แล้วก็อยู่ไม่เกิน ไม่เกินไฟใหญ่ นั่นหมายถึงว่าจะไม่แยงตาคนขับที่ขับสวนทางมากับเรานะครับ อันนี้คือความสว่างชัดเจนนะครับ ของการที่ว่าเปิดไฟใหญ่พร้อมไฟตัดหมอก ถ้าเราเปิดไฟสูงนะครับ อันนี้จะเปิดไฟสูงนะครับ ชัดเจนมากครับ ช่วยให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือไฟใหญ่อย่างเดียว ไฟตัดหมอกเห็นไหมครับ ช่วยเสริมทัศนวิสัยได้ดีมากเลย นี่ความสว่างนอกรถสวยงามครับ สวยงาม ดูแนวเส้นครับ